แอปวาดภาพ โปรครีเอท บน iPad และมือถือราคาเท่าไหร่บ้าง และรองรับ iPad และ iPhone รุ่นไหนบ้างมาดูกันค่ะ เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากค่ะว่าใช้ iPad หรือ iPhone รุ่นไหนดีในการใช้วาดแอป โปรครีเอท นะนี่เลยเข้าไปดูในเว็บของ โปรครีเอท Official มาให้เลยค่ะสำหรับ iPad ราคาจะอยู่ที่ 499 บาทค่ะ และสำหรับ โปรครีเอท Pocket ราคาจะอยู่ที่ 199 บาทนะคะ มาดูรุ่นที่รองรับกันก่อนเลยค่ะ iPad นะคะ รุ่นที่รองรับนะคะ iPad Pro M4 iPad Air M2 iPad Pro 12.9 นิ้ว 1 2 3 4 5 6 Gen นี่ก็คือได้หมดนะคะ iPad Pro 11 นิ้วค่ะ รุ่น 1 2 3 4 ได้ iPad Pro 10.5 นิ้ว iPad Pro 9.7 ค่ะ iPad ธรรมดารุ่น 5 6 7 8 9 10 ได้นะคะ iPad mini 5 และ 6 ค่ะ iPad Air 3 4 5 6 ได้ค่ะ มาดู โปรครีเอท Pocket กันค่ะ iPhone รุ่นไหนบ้าง iPhone รุ่น 11 12 13 14 15 นะคะ ทั้งแบบ Plus Pro Pro Max ใช้ได้ทั้งหมดค่ะ iPhone XS iPhone 8 7 6 iPhone SE รุ่น 1 2 3 ค่ะ และก็ iPod Touch รุ่น 7 นะสำหรับ โปรครีเอท Pocket เนี่ยมีไม่เคยใช้งานนะคะ ไม่สามารถแนะนำได้นะ เพราะว่าไม่มี iPhone จ้าสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อรุ่นอะไรดี สเปคเครื่องที่ต่างกันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของความลื่นไหลของโปรแกรมและจำนวน layer ต่อ 1 ไฟล์งานค่ะ ที่เราสามารถวาดได้นะคะ สเปคเครื่องยิ่งแรงก็จะวาดได้จำนวน layer มากขึ้นจ้าใครอยากวาดรูปพร้อมเรียนรู้เครื่องมือ โปรครีเอท ไปพร้อมกันแนะนำคอร์สหวานละมุนเลยนะคะ แนะนำตำแหน่งต่างๆของเครื่องมือค่ะ การจัดระเบียบไฟล์งานค่ะ สร้างลบแชร์ ส่งออกนำเข้าย้ายลำดับไฟล์งาน หรือจะรวมเป็นหมวดหมู่ก็ได้ค่ะ สร้างหน้ากระดาษแบบไหนให้ชัดและนำไปขายต่อได้นะ วิธี setting ค่าบัตรค่ะ แนะนำบัตรยอดนิยมที่ใช้วาดแล้วสวยนะ แล้วก็วิธีปรับแต่งบัตรให้เป็นแบบต่างๆด้วยนะหมวดสีค่ะ แนะนำตั้งแต่วิธีการลงสีหมวดสีต่างๆ การ save สี การสร้าง palette การลบการเพิ่มสี และมีเวิร์กช็อปการปรับค่าน้ำหนักสีค่ะ ใช้เพียงสีเดียวเราสามารถระบายแสงและเงาได้เลยนะคะ เมนูปรับแต่งรูปทรงค่ะ ให้รูปวาดตอนร่างเนี่ยสมดุลมากขึ้นค่ะปรับแต่งแสงสีพื้นผิวให้กับรูปภาพค่ะ เติมเสน่ห์ให้ภาพวาดนะคะ เปิดคำสั่งต่างๆด้วยนิ้วมือค่ะทำให้เราสามารถวาดรูปได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปกดเข้าเมนูแบบซับซ้อนนะบทของ layer ค่ะ มีสอนตั้งแต่ว่า layer คืออะไรใช้งานยังไง และวางแผนการใช้ layer แบบไหนให้วาดรูปง่ายขึ้นนะคะ ไฟล์ต่างๆ เราต้องรู้จักสกุลไฟล์นะคะ ถ้าเราจะวาดภาพขายหรือจะสร้างอาชีพจากการวาดภาพนะคะ save ไฟล์ให้ถูกแบบนะ หมวด Drawing Guide เป็นหมวดวาดภาพให้สมดุลค่ะ ไม่ได้มีแค่หมวดสมมาตรซ้ายขวานะคะ มีทั้งแบบ Perspective มีทั้งแบบ Isometric ค่ะ หมวด Drawing Guide มีสอนใช้ในการขึ้นรูปทรงขนมต่างๆ ด้วยนะ ออกมาสวยสมดุลมาก หมวด selection เป็นหมวดเลือกพื้นที่ที่เราต้องการแก้ไขเฉพาะพื้นที่ค่ะ สามารถโยกย้ายปรับแต่งได้ตามต้องการนะคะ หมวดเพิ่มรูปเพิ่มข้อความค่ะเคล็ดลับการเพิ่มรูปแบบ private ที่จะไม่ขึ้นใน time lapse ขั้นตอนการวาดของเรานะ หมวดการตั้งค่าเพิ่มเติมเพื่อให้เราใช้แอปได้ง่ายขึ้นก็ลื่นไหลมากขึ้นด้วยนะคอร์สนี้สอนวาดขนมระบายสีละมุนใจ 30 เมนูค่ะ มีบทหลักทั้งหมด 19 เมนูค่ะ ภาพเคลื่อนไหว 1 เมนูโบนัสลงสีอีก 11 เมนู เวิร์กช็อปมือใหม่อีก 5 บท รวมทั้งหมด 50 บทเรียนนะคะ ราคานี้คุ้มมากๆอ่านรายละเอียดได้ในลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ คอร์สหวานละมุนนะ